เมื่อพื้นที่ส่วนหนึ่งของทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดสุรินทร์นำมาซึ่งรอยยิ้มและความอุดมสมบูรณ์ กับที่ดินสปก.ผืนนี้ที่มีนางรำพึงอินสำราญเป็นผู้ครอบครอง ในอดีตที่นี่ทำนาได้ปีละครั้ง หน้าแล้งต้องปล่อยที่ดินทิ้งไว้เพราะไม่มีน้ำ จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการวางแผนพัฒนาที่ดินแห่งใหม่โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรทำเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาปรึกษากันครอบครัวว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ถึงจะออกจากสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ได้ก็ หันมาช่วยกัน ทั้งครอบครัวทำนาอินทรีย์ทำเมล็ดพันธุ์ ใช้เองปลูกพืชผักที่เรากินเองใช้เองทุกอย่าง นะคะ ทุกวันก็ได้รับงบสนับสนุนจากสปก.และทุกภาคส่วนมาบูรณาการร่วมกันทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นค่ะ ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่หันมาดูว่าอินทรีย์เป็นทางรอดของชาวนา เราไม่ต้องทำนาอย่างเดียว เอาทำเป็นแบบไร่นาสวนผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กินได้ แล้วก็เหลือจากกินแล้วก็ขายแบ่งปัน นะคะถือว่าอินทรีย์เป็นทางรอดได้ค่ะ ตั้งแต่มาเป็นศูนย์ต้นแบบของสปก.รู้สึกว่าครอบครัวดีขึ้นจากที่เคยกู้มาแล้วก็ไม่กู้ ล้านหนึ่งของล้านห้าถึงล้านห้าของชาวบ้านแล้วก็ไม่กู้สปก.แล้วก็ไม่กู้ ปฏิรูปแล้วก็ไม่กู้ธกส.เราก็ไม่กู้นะคะ แค่เราจะใช้หนี้ให้หมดแค่นั้นเองหนี้เก่าของธกส.คือหนึ่งแสนบาท ที่เหลือค่ะ นอกนั้นไม่มีหนี้แล้วค่ะ
ตอนนี้ถือว่าชีวิตประสบความสำเร็จดีไหมคะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ตั้งแต่ตั้งเป็นศูนย์ต้นแบบมาถึงมันจะเหนื่อยแต่เราก็ภูมิใจค่ะ คือทำให้เกษตรกรเห็นว่าเราทำได้ และมีอยู่มีกินไม่ต้องไปพึ่งข้างนอกเราก็อยู่ได้ค่ะ แต่ทุกอย่างต้องพึ่งตนเอง ทำให้ชาวบ้านเห็นให้ได้ว่าเราทำได้
เกษตรทฤษฎีใหม่คือการบริหารจัดการทรัพยากรโดยเฉพาะดินและน้ำที่มีอยู่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เกษตรกรดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างเพียงพอ และเน้นการพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด คำตอบของทุ่งกุลาร้องไห้นับจากนี้ จึงหมายถึงอนาคตที่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดสุรินทร์ตั้งใจร่วมกันเดินตามศาสตร์พระราชา นั่นคือความพอเพียงทำการเกษตรตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้กับทั้งผืนดินและชีวิตของพวกเขาเอง เป็นมรดกทิ้งให้ลูกหลานได้เก็บกินบนที่ดินสปก.